สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะจอยจะมาทำกาละแมค่ะ เนื่องจากจอยทนกระแสไม่ไหวนะคะ คือช่วงนี้กาละแมเป็นอะไรที่มาแรงมากๆเลยนะจอยก็เลยอยากจะลองทำดูบ้างค่ะ และก่อนที่ทุกคนนะคะ จะไปชมส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันนะ เดี๋ยวจอยจะขออวดความยืดของกาละแมของจอยก่อนนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นตัวกาละแมที่จอยได้ทำนะ อันนี้ก็คือจริงๆมีเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าอันนี้แบ่งมานะคะ นี่เลยทุกคนอาจจะไม่ได้ยืดมากเนาะแต่ก็ แต่ก็ได้อยู่แหละ อ่ะนี่เลยทุกคนเห็นปะ คือน้องนุ่มมากแล้วก็ที่สำคัญนะ หวานหอมอร่อยนะคะทำกินเองก็ อืมรู้สึกว่าอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นี่นะคะทุกคนโอเค อ่ะก็ให้ชมความยืดกันแค่นี้แล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ ส่วนผสมนะคะจะมีเป็นแป้งข้าวเหนียว สองร้อย กรัม กะทิ สี่ร้อย กรัม กะทิอบควันเทียน ห้าร้อย กรัม จะใช้เป็นกะทิกล่องทั้งคู่เลยนะคะ หรือว่าใครเนี่ยจะใช้เป็นกะทิสดก็ได้ค่ะ น้ำตาลทรายสีทอง หนึ่งร้อย กรัม น้ำตาลอ้อย หนึ่งร้อย กรัม เกลือ หนึ่งหยิบมือ ถั่วลิสงและงาขาวคั่วใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราทำการใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปค่ะ น้ำตาลทรายสีทองค่ะ น้ำตาลอ้อย เกลือค่ะ ตามด้วยกะทินะคะ ใส่ลงไปเลย กะทิที่ใส่เมื่อกี้นี้นะคะ จะเป็นในส่วนของ สี่ร้อย กรัมนะคะ หลังจากนั้นเราจะทำการคนส่วนผสมเนี่ยให้เขาเข้ากันค่ะ ช่วงนี้นะคะ คือกระแสกาละแมมาแรงมากทุกคน คือจอยเข้า TikTok นะ เจอแต่กาละแมนะคะ ถ้าใครแบบทนกระแสไม่ไหวก็คือลองมาทำทานเองได้เลยนะ เดี๋ยวเราก็จะ ตีส่วนผสมให้เขาเข้ากันเลยนะคะ พอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไป เทใส่กระทะแล้วก็กวนกันเลยค่ะ เปิดไฟนะคะ จะใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนค่ะ แล้วจอยก็จะทำการเทใส่ลงไปเลย เศษๆที่อยู่ในกะละมังนะคะ ที่เขาติดอยู่ก็ กวาดลงมาให้หมดเลยค่ะ เราก็ทำการ กวนเขาไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้แป้งเริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วนะคะ แล้วก็จะกวนต่อไปเลย ตอนนี้ก็เริ่มแบบเป็นก้อนเหนียวแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการกวนต่ออีกนะคะ ให้สีเขา มีความเข้มขึ้นอีกนะ พอเรากวนจนใกล้จะได้ที่นะคะ ให้เราเทกะทิที่เหลือนะคะ ลงไปนะที่เราแยกไว้นะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ให้เราทำการเคี่ยวต่อนะคะ จนกะทิเนี่ยซึมเข้าไปในตัวขนมให้หมดเลยค่ะ ตอนนี้กะทิก็เริ่มซึมซับเข้าไปในตัวกาละแมของเราแล้วนะคะ สีกาละแมของเราก็คือสวยมากๆเลยนะคะทุกคน เป็นสีน้ำตาลแบบน้ำตาลทองอะค่ะ หอมมากเลยอะ เท่านี้ก็ได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปเทใส่ถาดกันเลยค่ะ ถาดอันนี้นะคะจอยก็จะทำการแรปพลาสติกเอาไว้นะ เขาจะได้ไม่ติดถาดนะคะ เทใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ ร้อนมากทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูความยืดกันนะคะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูความยืดอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน นี่นะคะ คือมันร้อนเนี่ยทุกคน โอเค แค่นี้พอ เดี๋ยวจะจะรอให้เขาเย็นแบบ สักนิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้มันร้อนมากเลย อ่ะโอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวจะจะทำการพักกาละแมนะ ให้เขาเย็นตัวลงสักนิดนึงนะ แล้วเดี๋ยวจะจะมาดึงยืดๆสวยๆให้ดูกันนะคะ คือตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะร้อนมากๆเลยนะ มือพองเลยค่ะ นี่ ร้อนมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะกาละแมของจอยก็คลายร้อนลงไปหน่อยแล้วนะ เดี๋ยวจอยจะลองมายืดอีกครั้งหนึ่งให้ทุกคนดูนะคะ ว่าความยืดเขาจะได้ประมาณไหนนะ นี่นะคะ อืม แล้วก็จะขาด หนึ่ง สอง สาม นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจอยจะทำการตัดแล้วก็เอาใส่ถุง แล้วก็โรยด้วยถั่วกับงานะ จอยก็จะทำการใส่ถุงแกงธรรมดาเลยนะคะ เตรียมถั่วกับงาของเราให้พร้อม ถั่วเดี๋ยวจอยจะเทใส่จานก่อนเลยแล้วกัน อ่ะ อันนี้ก็คือเอาใส่ถุงไว้นะคะ จะแจกจ่ายเนาะ แจกจ่ายให้คนที่บ้านชิมนะคะ หรือว่าจะให้ใครชิมก็ได้แล้วแต่เลย นี่นะคะจะจะใส่ถุง ถุงหนึ่งใส่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะนี้ ทุกคนจะแบบใส่เท่าไหร่ก็แล้วแต่เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวจอยขอเป็นโรยงาก่อนละกันเนาะ นี่ค่ะ เราก็กดกดให้เขาแบนนิดหนึ่งแล้วก็พับถุง นี่เลย จอยก็สติกเกอร์นะคะ มาติดไว้เนาะเพื่อความแบบน่ารักกิ๊บเก๋ เดี๋ยวเราจะกะเอาเลยค่ะจอยไม่ชั่งแล้ว นี่นะคะ ประมาณนี้แล้วก็ โปะถั่วลงไป แล้วก็ใส่ถุง ตอนนี้จอยก็เอากาละแมเนี่ยใส่ถุงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เอาไปแจกให้คนที่บ้านชิมกันนะคะว่า เป็นยังไงถูกปากหรือเปล่านะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะทำนะก็ ทำออกมาแล้วรสชาติเป็นยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และถ้าเกิดว่าไม่อยากจะพลาดชมคลิปใหม่ๆจากจอยเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปกินกาละแมก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ